สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะตันก็หยิบเป็นกระเป๋า คล้ายๆกับกระเป๋าตังเลยนะคะ เป็นใบสั้นๆแบบนี้นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะสามารถใส่สายได้ด้วยนะคะ เป็น wallet on chain นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า WOC นั่นเอง ใบนี้ถอดสายได้ด้วยนี่ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็น ลาย Ophidia นะคะ เป็นรุ่น Ophidia นะคะ ซึ่งก็จะมีตัว Gucci เรียงร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็คาดด้วย ผ้านะคะที่เขาเป็นสีเขียวแล้วก็มีสีแดงเนาะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ทรงเขาเหมือนกระเป๋าสตางค์ใบยาวเลยนะคะ แต่เพิ่มเติมก็คือเขามีสายที่สามารถถอดได้นั่นเอง คือเราสามารถที่จะถอดสายนะคะ ถือเป็นกระเป๋าตังค์หรือว่าจะถือเป็นคลัชก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่สายนะคะ แล้วก็สะพายเป็น cross body นะคะ หรือว่าจะพับสายสะพายไหล่ shoulder bag ก็ได้นะคะ หรือจะถือพับเป็น 3 ทบเลย 2 ทบอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็ถือเป็น handbag ก็ได้เช่นกันนะคะ น้องใบเล็กมากนะคะ น่ารักขนาดกระทัดรัดเลย เดี๋ยวไซส์นะคะ ตั้นแปะให้ดูเต็มๆตรงนี้แล้วกันเนาะ จะได้ลองไปเทียบดูกันนะคะ ว่าโทรศัพท์ใส่ได้หรือเปล่านะคะสำหรับน้องใบนี้นะคะ เหมาะมากกับคนที่มีการ์ด นะคะ อย่างฝั่งนี้เขามีช่องใส่การ์ดมาให้นะคะ 6 ใบ แล้วก็อีกด้านหนึ่งบริเวณนี้นะคะ ก็มีอีก 6 ใบนะคะ ถ้าใครยังใส่ไม่พอนะคะ เขาก็ยังมีช่องยาวแบบนี้ให้อีกนะคะ นี่ เดี๋ยวลองใส่แบงค์พันให้ดูนะคะ ก็พอใส่แบงค์พันไปนะคะ ก็ใส่ได้สบายๆเลย หรือว่าถ้าใครนะคะที่มีเหรียญนะคะ อยากจะใส่เหรียญเนาะ ก็ใส่ที่ช่องนี้ก็ได้นะคะ เขาให้มาเป็นช่องซิป1ช่องนะคะ ตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีกระจกให้ด้วยนะคะ นิดนึงน่ารัก เวลาเราถอดสายออกนะคะ ก็ นี่ ดึง ออกมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ พับตรงนี้ลงไปนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปก็ออกแล้วนี่ง่ายมากเลยนะคะ ใบนี้ถือว่าเป็นใบที่คุ้มค่ามากๆนะคะสะพายได้หลากหลายสไตล์เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ อยากจะได้น้องใบนี้นะคะ ไปใช้เนี่ยก็สามารถทัก LINE @whitebrandname นะคะ มาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆใหม่ๆแบบนี้ค่ะ ท่านใดที่ชมรีวิวแล้วถูกใจอยากจะได้น้องกระเป๋านะคะ ก็แอดไลน์ @whitebrandname ตรงนี้เลยนะคะ เข้าไปสอบถามกันได้ทางนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ เราจะอัปเดตใน Line Open Chat ในนี้นะคะ แล้วก็ฝากกด Follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายร้านของเราก็มีบริการนะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ